แก้ว หืม จ๋าสงสัยอะไร หืม มา <laughs> ผมเปียกไงปิดผมไง ไม่เห็นผมไง ยุ่งอะไรกับผมแม่เนี่ยหืม ปล่อยผมไม่ได้เลย <laughs> ก็ใส่หมวกอ่ะจะไปข้างนอก ดูสงสัยสงสัย ใส่หมวกทำไมนะ เออแม่จะทิ้งให้หนูอยู่คนเดียวอีกแล้วใช่ไหม <laughs> หืม แม่จะทิ้งให้หนูอยู่ห้องคนเดียวอีกแล้วใช่ไหม หืมหืม เอ๊ะวันนี้แม่ ปิด แปลกแปลกผ้าขาวม้าไปไหน <laughs> เอ๊ะ ผมไม่แห้งอ่ะพ่อพ่อห่อไว้ก่อน เอ๊ะวันนี้แม่แปลกแปลก นี่คือนก นกแก้ว รู้มาก เอ๊ะ เอ๊ะใช่แม่เปล่าวะเอ๊ะแม่แต่งอย่างนี้แปลกๆวะ เอ๊ะ แม่ผิดปกติไปแน่ เอ๊ะสระผม ผู้ขัวใส่หมวกเนี่ยเอ๊ะแปลกไปนะ <laughs> สงสัย เอ๊ะ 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 ใส่หมวกเนี่ย เอ๊ะแม่จะทิ้งให้อยู่คนเดียว เอ๊ะ เอ๊ะยังไงนะเออผมก็ยังไม่แห้งแม่ <laughs> ดูความสงสัย เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงดีนะ เอ๊ะรู้สึกสับสนแม่สับสน หรือหนูสับสน หืม เอ๊ะ แม่เป็นอะไรเนาะ <laughs> อืม เอ๊ะ ยังไงนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะแม่จะเอายังไงนะวันนี้หืม หืม เอ๊ะจะเอายังไงนะ เอ๊ะแม่จะเอายังไงนะ <laughs> ผมมันไม่แห้ง แกะผมไม่ได้เลย นี่นี่นี่ อืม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  อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม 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 ไปข้างนอกดีกว่า ใส่หมวกไปข้างนอกดีกว่า ข้างนอกดีกว่า บ้านปิดบ้าน บ้านปิดบ้าน เอ๊ะไปข้างนอกดีกว่า เอ๊ะไปข้างนอกดีกว่าปิดปิดปิด ปิดปิด <laughs> แก้วสงสัยแก้วแสนรู้แก้วรู้มาก แล้วก่อนรักหนูไหม รักหนูไหม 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 แก้วตู่ love love Matza kl L L.